ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 4 มกราคม 2556 นะคะ และแขกรับเชิญประจำสำหรับวันศุกร์ค่ะท่านการุณสายงามสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะท่านค่ะ
ครับผมเช่นเดียวกันครับสวัสดีปีใหม่
วันนี้ก็วันที่ 4 เท่านั้นเอง
แล้วก็สวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชนด้วย ผู้ชมผู้ฟังด้วย
ใช่ค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ปีใหม่ผ่านมาไปเที่ยวไหนบ้างคะท่าน
เนี่ย ผม งู
ทำไมคะงู
เนี่ยสีทอง
ค่ะ
ผมเป็นคนเกิดปีมะโรง คุณพระเจ้า
ค่ะ
มะโรงงูใหญ่
ค่ะ
แต่ในชีวิตผมนี่ ผมกลัวงูมากที่สุดเลย
ค่ะ
งูไม่มีพิษ
เห็นเป็นแบบนี้กลัวไหมคะ
งูไม่มีพิษผมก็กลัว
ค่ะ ทำไมอะคะ
แม้แต่งูที่ตายแล้วผมก็กลัว มัน ไม่ต้องไปจับนะแค่เห็นครับเดิน มันสยืดยังไงไม่รู้ มันกลัว
ค่ะ
เห็นอย่างนี้ผมก็ยังกลัวเลยไม่รู้ว่ามาตั้งทำไม
เที่ยวหน้าจะให้ทีมงานเปลี่ยนให้นะคะท่าน
ในวันนี้จะพูดไม่ออกก็เพราะมีงูตั้งอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ค่ะปีใหม่เป็นไงคะท่าน
มันกลัว มั นอะไรนะเขาเรียกว่า
ความรู้สึก
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
หนึ่งกลัวงู
อืม
สองกลัวความสูง
อืม
ถ้าสูงแล้วผมจะ สยืดมันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
สยืด <laughs> ค่ะ
ผมเคยเขาดัน ไปที่กำแพง เมืองที่ กำแพงเมืองที่เยอรมันที่เบอร์ลินที่อะไรที่ กำแพง
ค่ะ สูงมาก
ถ้าเขาสูงแล้วที่เขาดันไอ้ที่ สะพานเพื่อขึ้นดู สองฝั่ง ตะวันออกตะวันตกของเยอรมัน
ค่ะ
ผมถูกดันขึ้นไปสุดท้ายผมไปไม่ได้
ยืนตัวแข็ง
ต้องนั่ง
อืม
แล้วทีนี้ผมต้องคลานถอยครับ
เพราะว่ากลัวความสูง
ไม่กลัวไม่กล้ามองแล้วไม่กล้ายืนแล้วไม่กล้าขยับแล้วสุดท้ายไปไม่ได้
ค่ะ
มันบอกไม่ถูก
ก็เอาความลับมาเปิดเผยกลัวงูกับกลัวความสูงสองอย่าง แล้วปีใหม่มีความสุขไปเที่ยวหรือว่าอยู่ทำนาหรือว่าดูแล
อ๋อ
ต้นไม้ต้นไร่ยังไงคะท่าน
ก็อยู่ที่ ปีใหม่อยู่บ้าน
ค่ะ
นั่งนั่งนอนนอน ดูสวนดูนาดูไร่ ก็มีความสุขดี
ค่ะ
เพราะว่า ผมนี่เป็นคนที่เดินทางมาก ทั้งชีวิตนี่มันเดินทางมาก
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นเด็กจนกระทั่งโตโตจนกระทั่งเป็นนักการเมืองก็เดินทางไปกลับบุรีรัมย์ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งครั้งหนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ย เดินทางเยอะมาก พอถึงเทศกาลไม่ว่าจะสงกรานต์ปีใหม่ตรุษจีนหรือวันเข้าพรรษาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่ผู้คนเดินทางเยอะๆมากๆเนี่ย ผมจะไม่ไปไหน
ค่ะ
ถ้าดีที่สุดก็จะนอนอยู่คงที่
ค่ะ
นิ่ง
ทีมงานเอางูออกให้แล้วนะคะท่าน
ๆบอกแล้ว
เดี๋ยวเกรงว่าคุณการุณวันนี้จะพูดแล้วจะไม่สนุกไม่มันเหมือนปกติ
เอา โอ้ย เอา โอ้ เอา
ค่ะ
เอาต่อ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้เอาปีใหม่นะ
ไปต่างจังหวัดตลอดเลยเดินทางตลอด
แม่ เดินทางตลอดทีนี้ก็พอเวลา
ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาล
สงกรานต์ผมจะหยุดคงที่นิ่งไม่ไปไหนไม่ขยับ
จะอยู่บ้าน
ถ้าอยากจะไปเยี่ยมใครก็ไปก่อนถ้าอยากจะไปหาใครก็ไปหลัง
ค่ะ อ
อย่างนี้เป็นต้นื
ม
คือในช่วงระยะเขาเดินทางแย่งแข่งกันเนี่ยโอ้ ไม่ไหว
ค่ะไม่ได้ไปนะคะ
แล้วผม เมื่อ สู้ไม่ไหวกับการที่ไปทรหดอย่างนั้นข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองมันเสี่ยงเหมือนกับไปทำสงคราม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้โห
ทำไมอะคะท่าน
ตาย300กว่าบาดเจ็บ 1,000 2,000 อย่างนี้
ค่ะ
ตาย400กว่าเคยตายปีไหนตายตั้ง400-500กว่าคน
ค่ะ
ตายนะบาดเจ็บ 3-4 พันโอ้โห มันปานกับทำสงครามอ่ะนะ เรา
สงครามบางสงครามยังเสียชีวิตไม่เท่านี้เลยด้วยซ้ำ
ไม่ถึงขนาดนี้ มันเท่ากับแย่งกันแข่งกันไปอันตรายไม่เอา
ค่ะ โดยเฉพาะรถใหม่ๆก็เยอะด้วยนะคะคนที่มีรถคันแรกก็เยอะ
เพราะว่า ทีนี้มัน อ๋อ คันแรก ยังไม่ทันออกมาอีกล้านหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
อีกล้านกว่าคันถ้าล้านกว่าคันมาอีกก็พอดีแล้ว
ค่ะ ก็เอารถมาต่อกัน
กี่คันนะแสนกว่าคันหรือล้านกว่าคัน
เป็นล้านนะคะท่าน
เป็นล้านคันพระเจ้าเอ๋ยทีนี้
ค่ะ ก็เอารถมาวางต่อๆกันไม่ต้องขับ
แน่นถนน ก็เอา ก็จะสาหัสมากยิ่งขึ้นเอาละเขาไม่มีรถเขาก็อยากมีรถบ้าง
อืม
ไม่งั้นคุณมีรถอยู่ฝ่ายเดียวคุณมีรถอยู่คนเดียว ไม่ให้คนอื่นเขามีบ้างหรือยังไง
อืมก็ต้องใจเขาใจเราอยากมีเหมือนกัน
อันนี้ ก็ว่าไปส่วนที่มีรถแต่เพียงแต่ว่านโยบายเท่านั้นเอง
ค่ะ
ปัญหานโยบายแล้วก็ ช่วย คันละแสนเอาเงินภาษีของประชาชนทั่วประเทศไปช่วยให้
ค่ะ
กับคนที่มีโอกาสได้แล้วคนที่ไม่มีโอกาสได้ล่ะก็เสียเปรียบใช่ไหมแล้วเงินภาษีเหล่านี้เงินประชาชนเหล่านี้แทนที่จะได้ไปใช้อย่างอื่นหรือทำนโยบายอื่นหรือทำโครงการอื่นหรือทำกิจกรรมอื่นซึ่งมันเป็นประโยชน์มากกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละอันนี้ ไว้ให้คนอื่นเขาพูดหรือไว้เราสักวันหนึ่งมาพูดเรื่องนี้ก็ได้แต่เอาของเราเอาวันนี้จะเอาอะไร
ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดคุยกันเอาไว้
ครับ
ประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่ยังคาใจอยู่ แล้วก็ ท่านผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะคาใจเช่นกันเรื่องของท่านบอกว่าถ้าสมมติแดงชนะแดงจะฆ่าเหลืองฆ่าเหลืองเป็นล้านคนหรือเปล่าหรือว่าฆ่าเป็น10
ครับ
ล้านคนหรือฆ่าคนเหลืองทั้งประเทศไหม
อ่า
ถ้าสมมติว่าเหลืองชนะเหลืองเองก็จะไปฆ่าแดงทั้งประเทศหรือเปล่า ประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าการที่จะเกิดสงครามที่เกิดขึ้นโดยประชาชนฆ่ากันเองอันเกิดจากการยั่วยุต่างๆนานาที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ทำอย่างไรประชาชนคนไทยซึ่งเป็นคนที่ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเราทั้งสิ้นจะไม่ฆ่ากันเองทำอย่างไรดีคะท่าน
ครับ ที่จริงรายการของ ที่เราสังเกตดูทุกรายการที่ไม่ว่าจะสถานีไหน หรือสำนักไหนก็ตาม
ค่ะ
เขาก็จะพูดคุยไปในเรื่องประเด็นนู้นประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องๆไป มาถึงรายการของเราก็ดูเหมือนจะ หลายวันมาแล้วหลายวันศุกร์มาแล้วหลายครั้งมาแล้ว ที่จะฉีกแนวออกไปหรือไปคุยในเรื่องประเด็นอื่นๆที่อาจจะ
ค่ะ มีความสำคัญเช่นกัน
ดูเหมือนจะ <laughs> แปลกแยกไป
ค่ะ
วันนี้ก็ อาจจะไปต่อเนื่องจาก ปีที่แล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ว่าได้ที่คุณพัชชา ตั้งประเด็นมา ก็ มันเป็นคำที่เราพูดคุยกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ว่าภายในประเทศเราปัญหาที่ก่อเกิดขึ้น ตั้ง หลายปีมาแล้ว
ค่ะ
5-6 ปีมาแล้ว เข้าปีที่7ปีที่8แล้ว แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมากเหลือเกิน แล้วแต่ละฝ่ายก็ดูเหมือนท่าทางจะมี ลีลาท่าทาง หรือแนวคิด หรือสำคัญที่สุดคือผลประโยชน์
อืมค่ะ
แตกต่างกัน
ผลประโยชน์สำคัญที่สุด
ผลประโยชน์แตกต่างกัน
ค่ะ
ตัวผลประโยชน์ที่แตกต่างกันนี้ ผลประโยชน์มันจะมีอยู่เพียงสองอย่างเท่านั้น
คืออะไรคะ
เพื่อใคร
หนึ่งเพื่อใคร
สองอย่างเท่านั้น
อืม
คือเพื่อใครจากคำถามเดียว
อืม
เพื่อตัวเอง
ค่ะ
พวกพ้องหรือ
เพื่อประเทศชาติ
ส่วนรวมประเทศชาติ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่แตกต่างกันสองอย่างนี้
ค่ะ
ก็ ทำให้ เกิดแนวคิดที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เกิดข้อมูลที่แตกต่างกัน การนำเสนอก็แตกต่างกัน การกำหนดเป้าหมายก็แตกต่างกัน
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นการกำหนดยุทธศาสตร์ของการเคลื่อนไหวก็แตกต่างกัน กำหนดกลยุทธ์ยุทธวิธีก็แตกต่างกันไปอีก
อืม
เพราะอะไรเพื่อให้บรรลุ ปัญหาเพื่อใคร
เพื่อใคร
คือผลประโยชน์
ค่ะ
เพื่อตนหรือเพื่อส่วนรวม
ส่วนรวม
อาจจะมีวิธีการ ที่หลากหลายมากมายแล้วแต่แต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายก็ว่าไป
ค่ะ
เอาละ ปัญหาที่แตกต่างเหล่านี้ก่อให้เกิดปัญหาภายในบ้านเมืองของเรานี้เป็นเวลายาวนาน แล้วดูท่าทางจะทับซ้อนกันไป
ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คือ
ทั้งสลับซับซ้อนทั้งทับซ้อนกัน
เช่น
เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยตอนนี้
ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมการศึกษา
ถูกต้อง มันเป็นปัญหาที่เต็มทั้งสังคมเต็มทั้งประเทศเต็มทั้งแผ่นดิน
ค่ะ
คุณพัชชาคนที่เคยเห็นกันรู้จักกันบางทีก็ไม่เคยเห็นกันไม่รู้จักกัน ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีเรื่องโกรธเคืองอะไรกันมันเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ
อยู่ๆก็มาตั้งป้อมตั้งทีมมึงชุมนุมกูก็จะไปด่ามึง
จะไปขับไล่จะไปขัดขวาง
มึงไป ศึกษามึงไปปราศัยกูก็จะไปค้านมึง
ค่ะ
กูจะคือแล้วก็ไปไล่ตีกัน
ค่ะ
นะ ไอ้คำว่าไล่ตีกันก็คงไม่ต้องบอกนะว่าใครไล่ตีใคร
ค่ะ
ใครไล่ตีใครคนไล่ตีก็รู้อยู่นะว่าใครไล่ตีไอ้คนถูกไล่ตีก็รู้อยู่นะว่าฝ่ายถูกไล่ตีเอาละ
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงอยู่ไม่อยู่คนในสังคมเดียวกันเนี่ยนะทั้งรู้จักกันก็มีทั้งไม่รู้จักกันก็มีไม่เคยเห็นหน้ากันก็มีไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองอะไรกันมาก่อนก็ใช่แต่มันเกิดอะไรขึ้นถึงไปเป็นแบบนี้
ถึงได้เกลียดชังกันขนาดนั้น
นี่แหละ ทำไมเงาทะมึนอันนี้ นะ เงาปีศาจ เป็นปีศาจเลยนะ
ค่ะ
ปีศาจร้ายที่ครอบงำอยู่ในหมู่คน ในสังคมคนไทย หมู่คนที่ว่านี้ เป็นหมู่คนที่เป็น ผู้นำของหมู่คนด้วย
อืมเกี่ยวข้องด้วย
สำคัญ ร้ายกาจมาก
ค่ะ
เพราะ ผู้นำของหมู่คนเนี่ยมันมีเครื่องมือเยอะ มีอำนาจเยอะ
ค่ะ
อำนาจอะไร คือพูดแล้วคนเชื่อมาก คนเข้าใจมากคนเห็นด้วยมากคนคล้อยตามมากคนศรัทธามากมันจึงมีฤทธิ์เยอะไง
ค่ะ
แล้วมีเครื่องมืออีกเครื่องมืออะไรเช่น นี่ไง ทีวี
สื่อ
สื่อหนังสือพิมพ์วิทยุ ที่สำคัญ
ค่ะ
มีเงิน
สำคัญที่สุด
มีเงินอีก เพราะฉะนั้นผู้นำ นะปีศาจนี้มันได้ครอบงำอยู่ในหมู่ผู้นำเอาละไม่บอกว่าผู้นำฝ่ายไหนหรอกนะเจอใครก็ว่าไปเถอะนะ
ค่ะ
ทั้งในหมู่ผู้นำและในหมู่พี่น้องประชาชน อย่างกว้างขวางขอบเขตทั่วประเทศทุกขุมขนทุกอนูทุกสังคมทุกชุมชนไม่เว้นแม้แต่ที่เดียว ไม่เว้นแม้แต่ที่เดียว
ที่ไหนคะ
แม้แต่ที่ที่เรานั่งนี้ก็ใช่
อืม
เอาหนักเข้าไปอีกในการุณจะอยู่ได้ไหมนี่ทีนี้
นั่นน่ะสิคะ
ทำไมจึงว่าอย่างนี้คุณพัชชา
ทำไมถึงมีการครอบงำได้ขนาดนั้น
ทุกสำนัก ทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกค่าย คุณพัชชาสังเกตไหม จะพูดเรื่องฮิตเลอร์
ค่ะ
เผด็จการร้ายกาจ
เผด็จการ คอมมิวนิสต์
ฮิตเลอร์นี้เป็นเผด็จการ
อืม
ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ละ
ค่ะ
ของเยอรมันนาซี
อืม
ทุกคนพูดฮิตเลอร์ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์แต่ เป็นเผด็จการนั้นนะ
ค่ะ
แต่ พูดไปนั้นได้เคยมาสังเคราะห์ ใส่ ในหมู่พี่น้องเราหรือในหมู่ผู้คนของเราหรือในหมู่ผู้พูด ด้วยหรือเปล่า
ต้องมาวิเคราะห์ตัวเองก่อนยังไงอะคะ
ทำไม จึงว่าอย่างนั้น
นั่นน่ะสิ
เอาละ ฮิตเลอร์เป็นผู้นำเผด็จการ
ค่ะ
ได้มาจากการเลือกตั้งทุกคนเล่าไปก็เหมือนเดิมซ้ำไปซ้ำมา
เหมือนเดิม
ตัดตอน
ค่ะ
ฮิตเลอร์ได้รับอำนาจเต็มเบ็ดเสร็จ โดยใช้สภา มีมติให้ฮิตเลอร์เป็นผู้มีอำนาจเต็ม
ค่ะ
ฮิตเลอร์ทำคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
การที่ฮิตเลอร์เป็นเผด็จการเนี่ยนำเยอรมันจนกระทั่งนำสงครามโลกครั้งที่สองอะไรต่างๆเนี่ยนะฮิตเลอร์ทำคนเดียวได้ที่ไหนเล่า
ค่ะ
ไม่ได้
ก็ต้องมี
คุณพัช
คนช่วยรอบตัว
ชาย สังคมเยอรมันคุณพัชชาอยู่ในใจกลางยุโรป และเป็นสังคมที่มีความเจริญ มีอารยธรรมมีอะไรต่างๆมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางเทคโนโลยีทั้งทางวิทยาศาสตร์ทั้งทาง โอ้เยอะแยะ
ทุกอย่างเลย
มากมาย มันเป็นฝรั่งยุโรปกันแล้วกัน
ค่ะ
ที่พี่น้องชาวบ้านเรานี่ก็สุฮกละว่ามันสุดยอด
อืม
ขอให้แต่หน้าตาเป็นฝรั่งเข้ามาก็แม่นแล้วคือคนเก่งแม่นแล้วคือคนน่าเชื่อถือ
ค่ะ ฉลาดแน่ๆ
ฉลาดแน่ๆแล้วทำไมเยอรมันทั้งประเทศมันจึงพากันตามฮิตเลอร์
ไม่มีทางถูกหลอก เพราะอะไร
ฮิตเลอร์มันทำคนเดียวไม่